สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Ruankaew mobile channel ช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีสาระให้กับท่านผู้ชมอัปเดตการรีวิวในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ RMC ได้นำเสนอในส่วนของ ข่าวสารข้อมูลนะครับโดย ขอขอบคุณนะครับ ในส่วนข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ วันนี้นะครับ RMC ต้องบอกว่าในการรีวิว ในแต่ละครั้งช่วงหลังมาก็จะทำการรีวิวตาม ข้อมูลจริงนะครับแต่ว่าก็ออกสไตล์ในการรวบรัดในส่วนของการ ให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับได้ มองเห็นหรือว่าเข้าใจในส่วนที่เราสรุปให้ฟังนะครับโดยเฉพาะนะครับ การลงทะเบียนเกษตรกรที่จะ ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นนะครับทำอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้หัวข้อข่าวนะครับขึ้นมานะครับเราจะมาดูในส่วนไล่เรียงต่างๆนะครับเพื่อให้ ผู้ที่ จะได้ลงทะเบียนนั้นพอเข้าใจนะครับแต่รายละเอียดต่างๆนั้นท่านผู้ชมก็ กลับเข้าไปดูในส่วนของลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับจากผลของการกระทบหรือได้รับการกระทบนะครับทาง กรมการเกษตรนะครับหรือว่าธกสนะครับก็ได้ แก้ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับและภัยแล้งนะครับให้กับครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ได้ลงทะเบียน เกษตรกรไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่จะขึ้น ทะเบียนนั้นนะครับหลักเกณฑ์ ในการที่จะขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรนั้นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็มาดูหลัก สรุปง่ายๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับครัวเรือนเกษตรกรนั้นนะครับจะต้องเป็นผู้ขอขึ้นทะเบียนนะครับและ ประกอบอาชีพ เกษตรกร จะเป็นอาชีพหลักหรือรองก็ได้นะครับเห็นไหม ซึ่งจะต้องมีตัวแทนมาหนึ่งคนนะครับ และจะต้องบรรลุนิติภาวะมีสัญชาติไทยนะครับ นะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็น ข้อหนึ่งนะครับในส่วนของข้อสองนั้นนะครับสถานที่ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะครับสามารถปรับปรุงได้นะครับที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ทุกแห่งนะครับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและ ร่วมมือสนับสนุน ที่เกษตรกรมีพื้นที่อาศัยอยู่ อาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านก็ได้นะครับหรือสามารถ แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่าน Farm Book Application ด้วยโทรศัพท์มือถือเห็นไหม ได้ด้วยตัวเองนะครับตรงนี้รายละเอียดต่างๆท่านผู้ชมก็ จะต้องเข้าไปดูนะครับในส่วนของการสมัครแอปพลิเคชันซึ่ง RMC เองนั้นก็อาจจะนำเสนอข้อมูลในส่วนนี้ ให้รายละเอียดเพิ่มเติมต่างหากนะครับ ในส่วนของ เกษตรกรเพิ่มเติมแต่แปลงใหม่หรือเกษตรกรรายใหม่นั้นนะครับ รวมไปถึงเกษตรกรรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ให้ไปยื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ที่ตั้งแปลงที่ทำกิจกรรมเกษตรกรหากมีนะครับแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรขอโทษนะครับ แปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรหลายพื้นที่หลายอำเภอให้ยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลัก นะครับโดยกรณีที่ใช้คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตขึ้นทะเบียนเกษตรกรเจ้าหน้าที่ก็สามารถ รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ในพื้นที่พร้อมวาดแปลงพร้อมๆกันได้ ตรงนี้ต้องให้รายละเอียด เยอะนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคำจำกัดความหลายคำจำกัดความนะครับ ในข้อสามนั้นนะครับเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมใช้บัตรประจำตัว ประชาชนตัวจริงนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องดูนะครับ ในข้อต่อมาก็คือ สามจุดสอง เกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมเพิ่มแปลงใหม่ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงพร้อมหลักฐานแสดงสิทธิ์การถือครองที่ดินด้วยนะครับเห็นไหม ข้อมูลการใช้หลักฐานนั้นนะครับก็หนาแน่นไม่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมจะต้องดูนะครับข้อสี่นั้นการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสามารถดำเนินการด้านได้ทั้งในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ในสูตรข้อห้านั้นการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสามารถดำเนินการได้ ทุกลักษณะการถือครองที่ดินนะครับ ในข้อหกนั้นการมอบอำนาจให้บุคคลอื่นก็สามารถก็สามารถมา ดำเนินการแทนได้นะครับ ผมจะไล่เรียงแบบรวดเร็วไปนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะวิธีการตรวจสอบ สถานะเกษตรกรสมาชิกครัวเรือนนั้นนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็จะทิ้งไว้ให้กับท่านผู้ชม ให้ได้ตรวจสอบกันต่อไปนะครับในวันนี้นะครับ Ruankaew mobile channel ก็คงจะนำข่าวสารข้อมูล ในส่วนที่เป็นหลักเกณฑ์ที่ท่านผู้ชมที่จะได้รับการเยียวยาหรือจะได้รับการลงทะเบียนนั้นนะครับต้องมาดูคุณสมบัติตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ในข้อมูลส่วนหนึ่งนั้นก็คงเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ผู้ที่จะ เป็นเกษตรกรหรือว่าผู้ที่เป็นเกษตรกรที่ยังไม่ทราบก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆที่อยู่ จุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ